สวัสดีครับ นะครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคอร์ด A นะครับเนื่องจากวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมตกหล่นไปนะที่จริงวิดีโอที่แล้วเราต้องเล่นเป็น A7 ในกลุ่มคอร์ด D นะครับผมไม่ผิดพลาดเองนะครับ ลืมเองตอนที่สอนนะครับก็เลยถือโอกาสเอา ตรงนี้นะครับมากระจายคอร์ด A นะครับเพราะท้ายวิดีโอที่แล้วเนี่ยคุยเรื่องของ A ยกนิ้วอะไรบ้างลักษณะนี้นะครับคราวนี้พูดถึง A กับเพื่อนๆของคอร์ด A ก็แล้วกันนะครับเนี่ยนะครับใครที่เล่นกีตาร์ A เป็นอยู่แล้วก็ถือโอกาสจดจำว่าคอร์ดพวกนี้มันคือ อะไรกันต่อนะครับ อย่างที่เราจับพวกนี้ A นะครับนี่คือ A เฉยๆปกติ A minor จากที่ผมเคยสอนก็สลับนิ้วเอา A minor A เนี่ยครับ คราวนี้ถ้า A ยกนิ้วก้อยออกมาตัวนี้จะเป็น A9 นะเรียกตามก็คือ A กับ9นะครับเวลาเจอคอร์ด A9 เนี่ยไม่ต้องตกใจ เนี่ยจะเล่น A9 เลยก็ได้ นี่คือ A9 นะครับต่อไป A7 ก็ยกนิ้ว2นิ้วเดียว เนี่ยครับ A7 จริง A7 จับแบบนี้ได้อีกอย่าง หรือจะเรียงมาเพิ่มนิ้ว นี่ก็ A7 เนี่ยครับ จับแบบนี้ต่างกับแบบนี้ยังไง A7 เนี่ยนะครับไม่มีนิ้วนี่นะ ยกนิ้วกลางตรงกลางออกไม่ใช่นิ้วกลางนะครับนิ้วนางแต่คือนิ้วที่อยู่ตรงกลาง ก็คือเปิดสาย3ออก ได้ A7 ต่างกันที่เสียงต่ำกับเสียงสูง ของโน้ตตัวที่เป็นความเป็น7ของคอร์ดนะครับ แฟลต7นะครับ A7 A7 เนี่ยครับ มันต่างกันที่ sound กีตาร์เนี่ยที่ให้เขาจับ คอร์ดเนี่ยคือจับที่จะจับไม่ได้ไปใช้มั่วนะจับเพื่อ control ให้ได้ sound แบบที่เราต้องการนะครับ A7 เราอยากได้ sound แบบไหนเราก็เลือกใช้ ถ้าแบบนี้ก็ต้องทาบนะเดี๋ยว ทาบ4สายแล้วก็ทาบนิ้วนี้ก็ได้โอ้ชอบนิ้วนี้ได้แต่มันไม่สวยเห็นปะ กีตาร์เนี่ยต้องให้สวยไปด้วย นี่ครับ A7 ถ้าปล่อย2นิ้วนะจะเป็น A7 9 อย่าคิดว่ากดอันโอ้ยจะกดอันนี้อันเดียว เห็นไหม เนี่ย A7 9 คิดว่ากดนิ้วเดียวมันไม่เป็นคอร์ดไม่ใช่นะครับ นี่คือ A7 9 มันอยู่ที่การ control เสียงออกมาอีกที นะครับวิดีโอนี้สั้นๆมาชดเชยคราวที่แล้วนะครับก็คือ A A9 ยกนิ้วก้อย ยกนิ้วนาง นะครับอันนี้ A7 ที่ยิงยกนี้ได้นะแต่ไม่นิยม นะครับ A sus4 A sus4 จะเล่นนี้ ยืดนิ้วออก บางทีก็เล่นนี้ นี่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ก็จะพูดถึง A เฉยๆ A9 A7 หรือ A7 จะแบบนี้นะครับทาบ4สายเลย เพิ่ม1นิ้ว นะครับ A กับเพื่อนๆคอร์ดพวกนี้จะเป็นคอร์ดที่สำคัญนะครับทุกอันเนี่ยอย่างคอร์ด C เนี่ยก็จะมีเหมือนกัน C7 C9 นะครับ G G7 G9 เนี่ย นี่แบบง่ายๆนะ G9 เหมือนเพลงปามี่ เพลงพี่โดมไง ที่เป็น G9 นะครับถ้า9อยู่ที่ทำนองนะครับเดี๋ยวค่อยๆศึกษาไปมันก็จะรู้ เล่นกีตาร์เหมือนเกมอะเล่นแนวเล่นเหมือนเล่นเกมพยายามเรียนรู้ trick ต่างๆนะครับเคล็ดลับต่างๆแล้วก็จำไว้ จำไว้เป็นอาวุธลับเหมือนเป็น item นะถ้าเรียกภาษาเกมนะเป็น item ของเราเป็นแบบ ขุมทรัพย์ของเราเสร็จไปค่อยเอาไปปล่อยเป็นอาวุธ เวลาเราเล่นเพลง ผมเล่น G ทั่วไปก็ G9 นะครับ นะครับวิดีโอนี้สรุปให้นะครับ พูดยาวเชียว A นะครับ A9 ยกนิ้วก้อย ยกนิ้วนาง A7 นะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับก็ฝึกกันเยอะฝึกไปด้วยจำไปทีละนิดนะครับเล่นกีตาร์แล้วค่อยๆจำไปทีละนิด นะครับขอให้ท่านมีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับขอบคุณครับ